ค่ะทุกคน SainoGarden นะคะ เราทราบกันอยู่แล้วเนาะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ปลูกผักแบบไร้สารไม่ใช้สารเคมีนะคะ นี่นะคะถ้าเราซื้อตามท้องตลาดก็3ขวด100เนาะวันนี้ก็เลยจะมาทำการขยายให้ดูกันนะคะ ซื้อมาใครมีก็ซื้อมา แต่ถ้าใครทำเป็นแต่ต้นแล้วก็สามารถเอามาขยายได้ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ก็มีไม่มากค่ะ อันดับแรกก็คือขวดน้ำนะคะ เตรียมไว้เลยค่ะ นี่นะคะ ขวดน้ำค่ะ1ลิตรขยายได้10ลิตรนะคะ แล้วก็จะเป็นน้ำค่ะ น้ำเปล่านี่แหละค่ะ ก็คือถ้าจะให้ดีก็ใช้เป็นน้ำฝนนะคะ หรือถ้าใครไม่มีน้ำฝนก็ใช้เป็นน้ำประปาค่ะไซจะทำให้ดู2อย่างนะคะ เพื่อเปรียบเทียบกันว่าระหว่างน้ำฝน กับน้ำประปาอันไหนแดงไวกว่ากันนะคะ แล้วก็ต่อไปก็คือไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่นะคะ หรือไม่มีก็ไข่เป็ดค่ะ แล้วก็นี่เลยค่ะ กะปินั่นเองนะคะ กะปิค่ะ ก็1ลิตรต่อน้ำ1ลิตรขยายได้10ลิตรนะคะ ก็จะใช้1ฟองต่อน้ำ10ลิตรนั่นเองนะคะ แล้วก็จะใช้กะปิ1ช้อนค่ะ เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ ก็คือตอกไข่ไปเลยนะคะ นี่1ฟองต่อน้ำ10ลิตร ทีนี้ไซจะทำ2แบบทั้งน้ำฝนแล้วก็น้ำประปา เพราะฉะนั้นก็จะใช้ไข่2ฟองนะคะ น้ำประมาณ20ลิตรค่ะ ตอกไข่ลงไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ตีไข่ให้แตกค่ะ ขยายไม่ยากนะคะ ตัวนี้ถ้าเราสามารถขยายเองได้เนี่ย ก็แดงเร็วขึ้นแล้วก็ประหยัดเงินไปด้วยนะคะ ซื้อหัวเชื้อมาอย่างเดียวค่ะ หรือจริงๆ ถ้าใครอยากทำหัวเชื้อก็ย้อนดูต้นคลิปของไซได้นะคะ มีวิธีทำหัวเชื้อค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะ ไข่แตกหมดแล้วเราก็ จะใส่ นี่ค่ะ เตรียมใส่กะปิลงไปนะคะ อีก2ช้อนโต๊ะค่ะ นี่นะคะ ใส่กะปิค่ะ กะปิลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็ทำการบี้ค่ะ บี้แล้วก็ตีนะคะ ให้เข้ากันกับ ไข่ที่เราได้ตีไว้นั่นเองค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันแล้วถึงค่อยนำไป แบ่งครึ่งเทลงใน น้ำที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องมีหัวเชื้อ1ขวดด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่า ไซทำ2อันไซก็ใช้หัวเชื้อ2ขวดนะคะ เพราะว่าไซจะใช้เป็นน้ำประปา ชุดหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นน้ำฝนอีกชุดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะคะ ค่ะนี่นะคะได้แล้วค่ะ คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่านี่คือสัดส่วน สองเท่านะคะ เพราะว่าใส่ไข่2ฟองแล้วก็กะปิ2ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าใส่แบ่งน้ำออกเป็น2กลุ่มนั่นเองค่ะ แต่ถ้าใครทำแค่กลุ่มเดียวเป็นน้ำประปาหรือน้ำฝนนะคะ ก็ใช้ไข่1ฟองกะปิ1ช้อนเท่านั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ค่ะ แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง 1 ขวด แต่ว่าเดี๋ยวใส่ไปหยิบเพิ่มก่อนเพราะว่าต้องใช้2นะคะ นี่ค่ะ เราจะใช้หัวเชื้อ 2 ขวดนะคะ แบ่งเป็น2ชุดนั่นเองค่ะ ค่ะ แล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราอันนี้แล้วเตรียมน้ำไว้แล้ว ผสมไข่กะปิไว้แล้วนะคะ ก็เทเลยค่ะ เทแบ่งครึ่ง ค่ะ จากนั้นก็แบ่งครึ่ง ส่วนผสมอันนี้นะคะ ใส่ไปใน น้ำฝนค่ะ
อะไร
น้ำฝนอาจจะเยอะกว่าน้อยนึงนะคะ แล้วก็อันนี้
แม่อันนี้คืออะไร
คือน้ำประปานะคะ
แม่อันนี้คืออะไร
ใส่ลง แม่อัดคลิปแป๊บหนึ่งลูก นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ก็ ผสมน้ำกับส่วนผสมเราให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอใส่ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้เลยค่ะ เขย่าขวดก่อนนะคะ ขวดนี้นะคะ 1.5 ลิตรนะคะ แต่ใส่จะใส่ไปแค่ 1 ลิตร เพราะฉะนั้นก็จะ ค่อนขวดค่ะ ไม่ถึงกับหมดขวดนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่คือการขยายนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เหลือไว้ค่ะ ต่อไปก็เป็นอันนี้นะคะ น้ำประปาเช่นกันเห็นไหมคะ ใส่เข้าไปตอนนี้ก็จะเห็นว่าน้ำก็เป็นสีชมพูเลยนะคะ นี่คือวิธีการขยายค่ะ จะง่ายมากๆเลยค่ะ นี่ก็ใส่ไปประมาณครึ่งขวดค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แบบนี้ละค่ะ ก็ คนผสมให้เข้ากันอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามากรองใส่ขวดเก็บไว้เลยค่ะ ใส่ขวดปิดฝานะคะ ไม่เกิน3วันนะคะ ก็จะแดงแล้วค่ะ เพราะการขยายหัวเชื้อเนี่ยจะแดงไวกว่าที่เรามานั่งทำเองนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากนี้ก็ กรอกเลยค่ะ กรอกเก็บเข้าขวดนะคะ โอเค
การแกนทัวร์พานิเชอร์ที่เก่งกว่า รูปแบบที่เหมือน
กรอกแบบนี้นะคะ กรอกเข้าไปค่ะ ขั้นตอนตรงนี้จะช้านิดนึง เดี๋ยวก็ขอตัดภาพไปตอนกรอกเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าบางทีพอไม่มีอากาศเข้าน้ำก็จะไม่ลงนะคะ ใส่ต้องใช้2มือในการจับกลวยแล้วก็อันนี้ด้วยค่ะ ค่ะ อันนี้ใส่กรอกในส่วนของที่เป็นน้ำฝนเสร็จแล้วนะคะ ก็ขวดละ 1.5 ลิตรค่ะ 3 4 6 ขวดเนาะ 3 6 9 ประมาณ 9 ลิตรนะคะ แล้วก็เหลือน้ำอยู่นิดนึงค่ะ ก็เดี๋ยวอีกอันนึงก็จะมาทำการ กรองของที่เป็นน้ำประปานะคะ น้ำประปาค่ะ กองเก็บไว้นะคะ ประมาณ 3 วันก็แดงแล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเราใช้วิธีการขยายนะคะ เพราะว่าเราก็ขยายจากหัวเชื้อเข้มข้นนั่นเองนะคะ อยากให้เพื่อนๆลองทำกันดูค่ะ เพราะว่าถ้าขยายแบบนี้แล้วเนี่ย เราประหยัดเงินไปได้เยอะนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงมีประโยชน์ต่อพืชผักมากๆเลยค่ะ และที่สำคัญก็คือเขาไม่ใช่สารเคมีนั่นเองนะคะ ใครอยากปลูกแบบ ไม่ใช้สารเคมีก็ต้องฝึกทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงให้เป็นนั่นเองนะคะ เดี๋ยว 3 วันเรามาดูกันค่ะ แต่จากที่ไซสังเกตตอนนี้นะคะ เขาแดง เท่ากันเลยนะคะสำหรับน้ำประปาและโอ๊ยว้ายล้ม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  สำหรับน้ำประปาและก็น้ำฝนนะคะ เดี๋ยวรอดูว่า 3 วันจะแดงเท่ากันไหมนะคะ ถ้าเกิดว่าแดงเท่ากันก็แสดงให้เห็นเลยว่าเราสามารถใช้น้ำประปาในการขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้อย่างสบายเลยนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เดี๋ยว 3 วันมาดูผลกันค่ะ โอเคนะคะ แล้วนี่ก็ได้ครบหมดแล้วนะคะ ได้นี้9 ลิตร แล้วก็ได้นี้ 6 ลิตรนะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูผลกันค่ะว่าหลังจากนี้ 3 วันแล้วจะแดงเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวไซก็ขอปิดฝาเก็บ ค่ะ
หยิบหินมาให้แหละ ต้นยักษ์เลยเหรอ
โอเคค่ะ ค่ะทุกคนแล้วเราก็มาดูกันนะคะ นี่ก็คือผลของการขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ในเวลา 3 วันหลังจากที่เราขยายแล้วก็ทิ้งไว้ 3 วันค่ะ เห็นความแตกต่างไหมเอ่ย ก็มีความแตกต่างนะคะ จากผลก็คือมีความแตกต่างค่ะ นี่ก็จะเป็นการขยายด้วยน้ำฝนนะคะ อันนี้ขยายด้วยน้ำฝนค่ะ เห็นไหมคะ เข้มข้น มากเลยนะคะ แดงค่ะ ก็คือแดงไวแล้วก็แดงดีด้วยนะคะ นี่เดี๋ยวถ้าทิ้งไว้อีกจนถึง 1 อาทิตย์นี้เขาก็จะแดงเข้มขึ้นไปอีกเหมือนต้นฉบับที่เอามาเลยนะคะ ก็แต่สำหรับอันนี้ก็ขยายด้วยน้ำประปานะคะ น้ำประปาก็แดงนะคะ แดงเหมือนกันค่ะ แต่ว่าแดงน้อยกว่า นะคะ แดงน้อยกว่าน้ำฝนนั่นเองนะคะ สรุปก็คือการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเราทำจะให้แดงไวแดงดีและแดงแน่ๆก็คือทำด้วยน้ำฝนนะคะ แล้วก็ขยายด้วยน้ำฝนก็จะดีมากๆเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีน้ำฝนนะคะ เราก็ใช้เป็นขยายด้วยน้ำประปาก็ขยายได้นะคะ เพียงแต่ว่าแดงช้านิดหนึ่งนั่นเองค่ะ แต่สำหรับการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ด้วยการใช้น้ำประปาเลยเนี่ยแนะนำว่าอันนี้ใส่รองสดนะคะลองสดลองมาจากสายยางลองมาจากสายยางจากก๊อกเลยค่ะ แต่ถ้าสมมุติว่าเราลองแล้วทิ้งไว้นะคะ ทิ้งไว้ 7 วันค่ะ ให้คลอรีนเขาหายไปจากน้ำนะคะ ก็คงอาจจะแดงได้ดีกว่านี้อีกนะคะ ก็อันนี้ฝากไว้ด้วยค่ะสำหรับใครนะคะ และเพื่อนๆทุกคนที่อยากจะปลูกผักนะคะ แบบเกษตรอินทรีย์นะคะ ไม่ใช้สารเคมีเนาะเราก็ต้องมาทำการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ใครที่มีอยู่แล้วมาขยายได้แบบวิธีที่สายบอกได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่มีนะคะ หรือยังทำไม่เป็น ก็ไปย้อนดูคลิปเก่าของไซได้นะคะ มีสำหรับการ ทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ